โอ้ครับผมอยู่ผมดิเซนเคนะครับ SUPLAYGAME วันนี้ เสียงไม่เคยมีนะครับ เจ็บคอ คืนนี้ฝนตกนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ โอ้โห เกิดมาเอ็นโด <coughs> ใช่ทัน นะครับผม ช่วงนี้หน้าฝนนะครับอย่า ไป ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวมันป่วยเดี๋ยวมันไข้มาเลยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพวกพี่กูไปแล้ว สัตว์ <coughs> อันนี้ขอไม่พูดอะไรมากนะครับ ขอเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เจ็บคอนะครับ เสียงไม่มี จะพยายาม <coughs> ไม่พูดอะไรมากนะครับผม ขอฟังเงินก่อนนะครับผม วานอ่อนเลยโอ้โหทำหวานไม่วาน อ๋อแค่บ้านโจเองสิ เดี๋ยว ไปเปิดตั้งค่าไปลอง ห้ามรบกวน เรียบร้อย โอเคโอ้โหมันเขียวมันเขียวกู1,900เลยเหรอวะ มันเจ็ดหนักจังวะ เอ้ยพี่ดูมันเขียว มันจะว่ามีเพชรอะไรบ้างนะครับจะตี มีเพชรอะไรบ้างให้ตีน้อง ไอ้ยา20 ชั่วโมงอะไร100% เลยโอ้โหฉันน็อต นี่จดด้วยว่าเฮบิเฮบิกินแล้ววะ เฮบิแม่น150,000พอยัง พอละ หวานเจี๊ยบ อัพเวอร์ครับผม เวอร์70เดี๋ยวผมจะมาทำไอ้อะไรเฮบิตอะไร ทาเปจาโรซอรัสนะครับ ผมจะมาทำทาเปจาโรซอรัส ไว้ว่าตีแผ่นไหนดี <coughs> 5% โอ้โห นี่กี่เปอร์เซ็นต์ 5% เหมือนกัน จะได้สัตว์นอต สัตว์นอตเจอะไรวะ นอตเจนอตโอ้โหแม่นอตกูยิ่งไม่เคยมีอยู่ อะไรเนี่ย แม่นตายได้ทีเดียวอีกจะได้ ตีอันนี้ก่อนนะได้วะทีสันน้ำก่อนเลย อะไรชนะอะไรวะโอ้ย ตัวนี้กูไม่ค่อยมี เชี่ย เชี่ยแล้วไหน ไหวปะ พี่กูไหวไหมนี่ กูดูทรงไม่น่าไหวเชี่ยขออัพเวอร์ก่อน เต่ากูอยู่ไหนวะ เต่ากูเนี่ยเดอะแบดเลยกูให้เต่ากูเป็นเดอะแบดเลย 20ไป อ้าวโอ้โหมันดัดอย่างนี้เหรอวะ เต่าชนเต่าแม่ง เดี๋ยวตอนนี้ ตัวไหน ใช่เปล่า ว่าเอานี้ก่อนอันนี้ก่อนนะ ไปกันครับ ไหวเปล่าไม่รู้รอบเดียวพอ เก็บหลายรอบ มีสอบ <coughs> มีสอบสอบไหม เนี่ยไม่ตบด้วย ชาร์จสารก่อนนะครับผม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มีสองตบสองแต่วันนี้ไม่ตบ มีสามตบสามไหม ไม่ตบ กูว่าแล้ว ที่ห้ากันสารดิ นานนี่เฮียเหลี่ยมตบ เหรียญจับเลยเว้ย AI โอ้โห มันทำอะไรของมันวะเนี่ย ว่าเหลี่ยม คู่กันสี่เชี่ย มันจะรู้ได้ไง มันตบสี่จริงด้วยโอ้โห AI มันจะไปรู้ได้ไงวะ โอ้ย เชี่ยแล้วนะ อ่าฮะ ทำไปขนาดนั้นเลยเฮีย มันฉี่เลยเลยนะ นั่นกูเคยดามเมจแล้วกูท้อเลย203มึงอะไรของมันนี่ มีสี่ตบสี่ไหม มีสี่ตบสี่อ่ะมึงเรียบร้อยมึงได้นอน ดามเมจมึงเยอะแต่มึงไม่สลาดแน่นอนไม่เหมือนพี่เนาะ กูเรียกกู เดี๋ยวให้พี่มีกูจัดการต่อเดี๋ยว พี่นี้ เซโฟโลดอนมาแล้ว มี4 จบ 4ไหม มี4 จบ 4เชี่ย ตบแปะไปดีครับน้อง ทำให้ตาย พุ่งจรวดไอ้เหี้ย เรียบร้อย ได้เป็นอะไรวะ ถวามมาแล้วว่าเฮลิคอปเตอร์เลย ทีมพี่ชมทีมพี่จะได้วะเอาวะ โชว์ประสิทธิภาพโดยน้อง ประสิทธิภาพสเต็กโก โซลันโซลัด กูเอาสเก็ตกูไป น้องว่าไหว ชิว อยู่แล้วมันมา มีสอบสอบไหม อย่าเหลี่ยมมาก เตือนใจพี่ด้วย เจ็บคอนี่ ไอ้สัตว์ มันจะเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ จะให้พี่ต้องบ่นมากนะน้องโอ้โหแม่งตบสองโอ้โห เหลือหนึ่งไว้ เดี๋ยววะทำไมมันเขี่ยอะไรวะ จบไปนอนดิน้อง เรียบร้อยไปนอนซะ ลาเบนลิ นี่โคโลซาลัน มีสามสามไหม โอ้ พี่สาวสองแล้วครับ ไปนอนซะนี่ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไปนอนซะ ผิดวันในตัวมึงมา 4 จบ 4ไหม4 จบ 3เออ มึงเข้าไป มึงเอาเข้าไป พี่กูชาร์จสี่แม่ง เจกู เชี่ย ผมมีแปด ว่ามันเหลี่ยม ไม่เหลี่ยม กูใช้10 บาท ตบครบดีป่ะ สาม กูไม่สนละแต่กูตบแม่นเลยนี่ไงแม่ง ยากยากสัตว์ ไปนอนซะ เรียบร้อย จบไปแล้วครับรอบแรกนะครับผม ไปกันต่อที่รอบสองดีกว่านะครับผม เอาอะไรดีวะ อัปเกรดก่อนก็ได้วะ ให้พี่กูไป บวชกันเนาะ เจอโคยาวกูแน่นอน ไม่ต้องห่วง เอ้ย มี2 ต่อ 2ไหม เอาดิ มันมี2 ต่อ 2จริงด้วย ไอ้เหี้ยมันดุอ่ะ สอง มันดุชิบหายสกิปก่อน <coughs> มี2 ต่อ 2ไหมน้อง มี2 ต่อ 1โอ้โหมันสกิปไปกัน เชี่ย มี4 ต่อ 4ไหม เหลืออีกสองใช่ไหมน้องโอ้ย มี4 ต่อ 4โอ้ อะไรของมันวะ เชี่ย อะไรของมันวะ มี6 ต่อ 6หมอ ไปนอนซะน้อง เรียบร้อย มี4ตบ4ไหมจบนี้ เก็บหนึ่งไว้อีก เราเบื่อจริงๆเนาะ ไปนอนซะ เรียบร้อย <coughs> กะลิลิมัดมาแล้ว <coughs> เอื้อเอื้อ เป็นกูจะไปก่อนเลยกะลิมัด ว่า damage กูพออยู่แล้วเนาะ เหี้ย damage ไม่พอสัตว์ เฮ้ย กูว่ากูตายกูตายกูตายเรียบร้อย เฉย ทำไมกูไม่พอ สัตว์ ไปหน่อย <coughs> แม่ง เกมมือเกมมือ พี่บ่ยอมบ่ยอมนี่ จะกินกูไม้ละ มี2ต่อ2ไหมมันจะดูอีกไหม น่ะมันเหลี่ยม มันไม่ดุมันเหลี่ยม เชี่ย มันเหลี่ยม ไม่ตาย <coughs> เหลืออีก3โอ้โห โอ้โหกัน3เลยวะ แม่น มันยามมาเหลี่ยมจากกูนะปิดบ่าเอ้ย ยังยืนได้อยู่เนาะพี่กูยังยิงไหวอยู่เนาะ แต่นอนซะ แองเกโลโซโซลัสมาแล้วมี4ตบ4ไหม โอ้โหไม่ตบ มีหัวตบผมไหมเพื่อน ตบสักทีเลยเพื่อน มีหัวตบผมเรียบร้อยกู เรียบร้อยไปนอนซะ <coughs> โอ้โหไม่ตบเลยเว้ย ไม่คิดอะไรแล้วอ่ะ ไปนอนซะ ใช่เลยโน้ใช่ใช่ใช่จะจบไม่ใช่เลย <coughs> เรียบร้อยรอบสอง ไปกันต่อรอบสามนะครับผม รอบสามที่เรารอคอยเฮ้ย แต่อย่าจะปาไปเดอะเบตกูนี่ เอ็นโตฮอต นี่ เอาไปนี้ดีกว่าเนาะ มีสองตัวสองไหมน้อง นี่ไม่ตบด้วย ชาร์จดีกว่า มาเลยน้องมึงไม่ตบกูจะชาร์จอยู่เนี่ย มีชาร์จสามไหม ไม่ตบ งั้นกูจะกินก่อนแล้วกัน มีห้าตบห้าไหม ไม่ตบ จะกินไปต่อน้อง มีคนตบผมไหม ไม่ตบ ตบไอ้เหี้ย <coughs> พี่ใหญ่กูมาแล้วเอนโตโซล อัมพันโตโซล ไปนอนซะน้อง พี่ใหญ่กูมาแล้วนี่ตัวแทงเลือด1,900ไอ้เหี้ย ตามไป203โอ้โห มันตบเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ ช่างมัน TC ไปเลยนะ ง่ายดี ไปนอนซะ โอ้โหตบสี เนี่ยเรียบร้อยกูก็ยังไม่ตายนะผิด <laughs> มาดูอัลติเมทกันดีกว่านะครับน้อง ถ้าตบคุบไม่ได้ทำเลยเว้ย โอ้ โหเรียบร้อยไม่รอด ไอ้ยาผมมันได้ที่ตะกุยแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ